เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้อยู่เกม Paladins นั่นเองนะฮะ ซึ่งตอนนี้เป็นกระแสฮิตกันเลยทีเดียวนะครับ เกมนี้ เขาบอกกันว่าคล้าย Overwatch นะครับ เป็น Overwatch คนจนนั่นเอง ใครไม่มีตังค์หรือสเปคไม่ถึงนี่มาเล่นเกมนี้รับรองรับรองว่าคุณเนี่ยจะสนุกเพลิดเพลินไปกับมันนะครับ อย่างกับได้เล่น Overwatch เลยทีเดียว ตรงนี้เป็นแถบฮีโร่นะครับ อ่า มีทั้งหมดกี่ตัวไม่รู้นะครับ ตรงนี้มีสี่ตัวอีก มันจะมาอีกแน่นอนนะ patch หน้านี่มันจะมีหน้าตาใหม่ๆเข้ามานะครับ ซึ่งแต่ละตัวนี่สามารถซื้อได้นะครับ ผมซื้อมาก็หลายตัวหลายบาทตัวละ ห้าพัน สี่พันเจ็ด อะไรพวกนี้ตัวละ ห้าพัน ตัวนี้จะ เจ็ดพันห้าร้อย เป็นพิเศษนะครับ เพราะมาใหม่ใน patch ที่แล้ว โหดมากเป็นตัวแทงใส่แทงนะครับ พวกนี้ก็จะเป็นเลเวลนะครับ แต่ละคนนี่ผมตัวนี้ที่ผมเล่นเวลเก้าไว้ชอบมาก ตัวนี้ลองมาเจ็ด เจ็ดนี่ห้า ห้า ห้า ถือว่าโหด โหดมาก นี่หก เป็นแทง แทงตัวเดียวเลย มีแทงอยู่ตัวเดียวนะครับ มีทั้งหมดแทงสี่ตัวตอนนี้ บางตัวนี่ก็จะคล้ายๆใน Overwatch เลยนะครับ แค่มันจะมี skill บาง skill ที่แตกต่างกันไปนะครับ ความสามารถก็ต่างกันไปด้วยนะครับ จุดเด่นเกมนี้เลยสามารถออกของออกการ์ด และตอนต้นเกมหรือเริ่มแมตช์มานี่ขี่ม้าได้นะครับ โอ้โห แจ่มมากเป็นอะไรที่ไม่ต้องเดินอ่ะ ขี่ม้าไปถึงเลยนะครับ กูจะอธิบายอะไรเยอะแยะวะเนี่ย ไม่รอแล้วเว้ย นี่ครับ ตัวนี้ครับ ตัวแรกเลยที่ผมจะเล่นนะฮะ สกายนะครับ อื้อหือ ลงสนามมานะฮะ เลือกการ์ด basic นะครับ อีก อีกช่องหนึ่งนั้นผมจัดมั่ว กลัวไม่ work เอาแบบ อ่า ธรรมดาพอครับ ตัวนี้นี่ carry นะบอกเลย ตัวนี้ยิงพิษ อืม กด Q ปาระเบิดควันนะฮะ แล้วถ้าเกิดเราวิ่งเข้าไป ก็จะ wind walk นะครับ โห มันมา มันมา เราต้องดันรถ ดันรถ ดัน โอ้โห มันเนียน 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 อุ้ย จะตาย จะตายเอาแป๊บหนึ่ง โหมดนี้นะฮะ เป็นโหมด payload นะครับ ดันรถ เราต้องดันไปถึงที่หมายปลายทางนะครับ อีกฝ่ายมีหน้าที่กันนะฮะ มันจะสลับกันได้นะครับ พอจบเราดันเสร็จปุ๊บ ก็จะไป def defense บ้าง มัวแต่อธิบายใช่ไหม ตัวนี้ก็ผมชอบอีกตัวหนึ่งนะ เป็นสาย support ลุยลุยลุย ดันดันดันได้ เรามีหน้าที่ โอ้โห ชิบหายแล้ว เสียงบานเลย โอ้โห วิ่งมาเจออย่างนี้ จะรอดยังไง ยิงเอา ยิงเอาเลยนะ แล้วมันมาหลอยเรามันก็ไม่ได้กันเลย โห แจ่มมาก งั้นเราดัน เราดัน เราดัน เราหลอย เราหลอย อุ้ย สไน sniper อุ้ย ใครโดด เดี๋ยว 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 อุ้ย จะตาย จะตายแป๊บหนึ่ง หนึ่งเลย โอ้โห มันมันต้องมาคิวเราอะ ไม่เข้าใจ เฮ้ยมันหลอยมันหลอยอืมอืมตายตายคิวนะใช่ไหมคิวนะใช่ไหม อืมอืม โอ้โหอัด damage ulti แล้วมันยิงแรงมาก โอ้โหดูมันนัดเดียวจอด โอเค ulti เราจะร้อยแล้วนะครับถ้าร้อยเมื่อไหร่แล้วเรามาลองใช้กันนะฮะว่ามันจะเป็นยังไง เอามาหลอยมาหลอยโอ้โหยิงไม่โดนเลย ผมได้ยิงไม่แม่นนะบอกเลย ข้างในมันอยู่ข้างบนน่ะ แป๊บนึงแป๊บนึงโอ้พิบพิบพิบเอ้ยเออโอ้โหมันจะตายแล้วว่า น่าเสียดาย แต่ reload ทำไมวะเนี่ย เฮ้ย time ticking โอ้โหเก็บไปสามตัวด้วย ulti บอกเลย ulti นินจานี่โหดมาก เนี่ยครับระเบิดบูมติดพิษด้วยนะฮะไม่ใช่แค่ damage อย่างเดียวนะครับอ้าวนี่ครับดันได้สำเร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ payload โอเคครับรอบนี้เรามาดันต้องรีบไปรีบไปรีบไป เร็วเร็วเร็ว โอ้อัดเข้าไปเต็มเต็มโล่หูยแทบตาย ตายเหอะตาย บอกให้ตายอะดื้อดื้อดื้อ อุ้ยโอ้โหสไนไม่ต้องดันไม่ต้องดันทีเนี้ยอยู่แต่บ้านนั่นแหละนี่มันตกลงใครกันกันแน่วะโอ้ยติดติด ติดเต้เลยติดเต้เลยติด ตายต้องตายแล้วอย่างนี้ไอ้ศัตรูโดนพิษนี่แล้วเรายิงโดนด้วยนี่มันจะทำให้ตายไวมาก damage มันโคตรแรงจะยิงแรงไปไหนเนี่ย ธนูก็ไม่ใช่เล่นๆแล้วปืนก็โคตรแรง อุ้ยเอ้าโอ้โหสไน sniper ก็ว่ามันหนืดอะไร โอ้โหมันมันยิงโอ้โหเก็บไปสองศพในขณะเดียวกัน มันดันมาแล้ว มาวางปุ๊บ time ticking โอ้โห double kill เออโอ้โหลูกธนู damage มันจะแรงไปไหนเนี่ย มากๆโหนั่นแหละแจ่ม เรียบร้อยมี hook ได้สวยนะทีมเรา hook ได้ตัวเต่า นะครับสามารถ hook นี่ ulti อะ shutdown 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 โหแจ่มอุ้ย อ้าว victory ถือว่าทำได้สวยฮะแม่โอเคเรามาลองเล่นตัวนี้กันดีกว่าฮะ เพิ่งซื้อสดๆเมื่อกี้เลยนะครับเวลนี่ยังไม่ขึ้นยังเวลยังศูนย์อยู่เลยฮะดูมันเป็นกิดขีดอยู่เลยตัวนี้นะครับชื่อแบริกนะครับเป็นเอ่อตัวคล้ายๆตบจอนนะฮะเราต้องออกอะไรวะเนี่ยผมไม่เคยเล่นด้วยฮะอันนี้ดีไหม speed reload แล้วจะไป reload อะไรวะเอานี้แล้วกันลด cooldown เฮ้ยเราต้องไปกันนี่หว่าชิบหายแล้ว มัวแต่ซื้อของอีเวน เฮ้ย warp อืมแจม โอเค warp มาทำไมก็ไม่รู้นะฮะโอ้กด Q วางป้อมได้เลยเหรอ กดคลิกขวาเพื่อวางโล่เดี๋ยว โอ้แล้วผมมาวางอะไรตรงนี้วะเนี่ยกด F ทำอะไรได้อะ เอาพุ่งเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหชิบหายแล้วเอาก็ได้ เอาเอาเบื่อโอ้มันลุมอ่ะ หมอนี่มันลุม บอกเลยว่า first play แต่ก็ใช้ได้นะถือว่าสนุกอยู่นะครับเล่น Overwatch ลักษณะตบจรมาเล่นเกมนี้นี่คล้ายๆกันเลยฮะแต่มันทุบไม่ได้นะมันทุบป้อมเพื่ออัปเกรดไม่ได้นะครับสามารถเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอะ ใส่การ์ดเพื่อให้มันถึกขึ้นได้ครับนี่กันโล่กลางโล่อุ้ยเอา โอ้โหข้างหลัง อีเวน มันขึ้นมายิงอย่างนี้เลยโหมันดันมาจะถึง มันเลยครึ่งมาแล้วนะเนี่ยมาอะไรตรงนี้เนี่ยหืมหืมหืม หืมเฮ้ยเพื่อนเราไปไหนหมดเพื่อนโอ้โหเพื่อน why why did you do that โหเราเป็นฝ่าย ฝ่ายดัน เฮ้ยเราสามารถวางบนรถเฮ้ยรถขอขึ้นหน่อย ขอขึ้นหน่อยครับ โหดีมาก วิธีใหม่ ยิง โหวางแม่งติดกันเลยแจ่ม โหยิงยิงโหแผนนี้อ้าวตกเดี๋ยว เป็นรถพังอย่าพึ่ง โหสุดยอดใครมันอันติวะ ดีฟีด โหบอกเลย โอเคฮะเรากลับมาอีกทีหนึ่งนะฮะเมื่อกี้นี้ทำการเซิร์ฟปิดโหตัวใหม่อะเนี่ย โหแล้วอะไรมันมั่วตัวหมดเลยวะเนี่ยเดี๋ยวงงขอ อืมเอาซะหน่อยครับนี่ผมบอมกิงนี่ผมมีหลายอย่างเลย เฮ้ยขอเล่นเป็น damage เลยกันนะอันนี้ผมจัดไว้เป็นเน้น damage อย่างเดียวนะครับโอเคลุยลุยลุยรอบหน้าผมจะ ซื้อตัวใหม่มาจัดเล่นให้ดูกันเลยนะครับนี่เซตผมซื้อทั้งเซตเลยนะฮะทั้งอาวุธทั้งชุดนี่ สีดำเข้ากับหิมะ อืมสองเม็ดโอ้โหสองลูกก็ตายแล้วอ่ะ เราตัวบางๆอ่ะตัวแท้งๆน่าจะสามลูกโอ้ยรู้สึกตื่นเต้นนิดหน่อย ไม่รู้ทำไม อืมโหนี่สองเม็ดก็ตายอ่ะเนี่ย เฮ้ยตัวนี้อันติทีมเรา อ้าว นี่ทีมเราทีมมันทีมใครกันแน่วะเนี่ย น่าจะเป็นทีมมันนะฮะ ทีมเราร้องแล้ว เอาล่วงชิบหายเฮ้ย โหลูกเดียวแทบตายบอกเลย skill Poppy Bomb เนี่ยฮะมันจะทำให้เด้งได้น้อยกว่าเดิมเพราะเน้น damage เรา ใส่การ์ดเน้น damage มาอย่างเดียวครับ เฮ้ยเวนเอ้ย มันมันเล็งเราโดยเฉพาะเลยนะ ขอก้อย ก็เออืม ตาย โอ้โห double kill ก่อนจบหรือเปล่า เรียบร้อยครับ ฝ่ายบุกบ้างฮะ ฝ่ายดัน three two one ไปครับ เมื่อกี้ผมเจอ นี่แล้ว นี่แล้ว ผมมันดูดระเบิดได้ด้วย โอ้โห ปืนมันลั่นไว นี้น่าจะปาโดนตายก่อน อืม เฮ้ย มันจะตายแล้วอ่ะ โอ้โห อย่างนี้เลย เราจะซ่าเกินไป กูนี่หิว แต่เย็นทีดี หมายถึงกูนี่แหละ บอกตัวเองฮะ นี่ตาย รู้สึกสายนี้จะไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่เลย ชอบสายเดิมมากกว่าฮะ นี่แล้ว อืมอืมปาโดนสองลูกก็ตายแล้วนะครับ ตัวนี้คล้ายๆฟาร่านะครับ มันสามารถบินได้เหาะได้ คือมึงอยู่นิ่งๆดี ปาไม่โดนเลยชิบหาย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโหโหไอ้นี่ก็ปืนกล โซเจอร์ ulti ก็ยังไม่ได้ใช้ชิบหายแล้ว six five four อยู่ตรงรถไปก่อนเพื่อน เพื่อน เพื่อน โอ้โห แล้วโดนหนืดอะไรวะหน้า defeat แกเรามาลองตัวใหม่ดีกว่าครับผม นี่ จัดไป support support นี่เยอะมากนะ แม่งไม่รู้จะเอามาทำไมเยอะแยะ เอ้ยสุดยอด มาครับ นี่ดีกว่าผม ต้องลด cooldown น่าจะแจ่มตัวนี้ เดี๋ยวมาถึงขี่ม้าเลย อ๋อ ลืม เราไปกันนี่หว่า ลุยลุย ดักมาดักมาดัก มาดักมาดัก นี่ดักเลย ปลาพิษโหยิง ยิงไกลจังวะ reload โห reload ตอน reload นี่ reload เสร็จนี่มันปางูไปด้วยครับ โคตรแจ่ม เอาไปเลย เอาไปเลย เอาไปเลยหืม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 โยนไป นี่ฮะทำ damage โอ้โห โคตรสุด เฮ้ย โยน โยน ติดตันด้วยนะครับ โอ้โห โคตรแจ่ม โคตรแจ่ม เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลืมดูเลือดจะตายเอา เอื้ออ้าว ตายเลย อุ้ยอุ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไม่ ไม่ เกลียดมากเลยอีโลนเนี่ย อีโลน โอ้โห แล้วนี่มาดง ดงอะไรวะเนี่ย เอื้อ น่าจะหลงมานะครับ เฮ้ย ดูโผล่มา โอ้โห ทีมเราเนี่ยเยอะมากเลยนะ อยู่เนี่ย ไม่มีสักคน อันติเรามาแล้วฮะ ต้องมาลองใช้ ต้องมาลองใช้กันหน่อย ขึ้นบน ขึ้นบน เฮ้ยอะ เอาใส่เฮ้ย นี่แล้วนี่แล้วโอ้โหแจ่มมากแจ่มไปเลยโอ้โหเยี่ยม เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว อืมเอาไปเลยอีโลนเหรออีโลน โหเริ่มเฮ้ยเริ่มเล่นเป็นเริ่มเรียนรู้เอาตัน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  อือหือได้เอามา solo queue solo queue นี่ไงเอาไปเลย โอ้ ulti มันทำให้เดินมึนนะฮะคือเดินมั่วเข้าใจละ แจ่มแจ่มอุ้ยชิบหายแล้วเดินมึนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันเป็นอย่างนี้นี่เองเวลาโดนเข้าใจ feel เฮ้ยแจ่มมีหนืด เฮ้ยใคร ulti หลบมุมแป๊บแป๊บหนึ่งเลย เฮ้ย reload แล้วปา stun นี่แหละ นี่นี่ โอ้ยอย่าพึ่ง เลยหลบเพชฌฆาต ปาหูปาไม่โดน เยี่ยมเยี่ยมโอ้ยเอื้อ นี่นี่ไปเลยเอาไปเลยนี่เอาไปเลยเอาไปเลยโดนมาสามสามตัวเฮ้ยชิบหายแล้ว เพื่อนเต่าเดี๋ยวฮิวเออดีมากปาไป เฮ้ยอย่า อย่า อย่าอย่าโหจะตายเอาอย่าเบื่อ <laughs> เมื่อกี้เลือดเหลือยี่สิบสี่อ่ะแม่งโคตรผิวดูมันยิงไม่โดน เอือวันแล้วเฮ้ยเรียบร้อย คลิกขวานี่ฮิวนะครับกดไปที่เพื่อนแล้วจะฮิวได้อย่างงี้นะฮะ คือดีอ่ะคือมัน cooldown เร็วและฮิวได้เรื่อยๆแต่ต้องฮิวให้โดนนะ คลิกไม่โดนนี่นั่นแหละไม่มีใครได้ skill F นี่เลื้อยหลบ Q นี่ปาระเบิดพิษนะครับแล้วจะฮิวฝั่งตัวเอง เช่นอย่างนี้ครับ แล้วกูจะปาทำไมวะเนี่ย เฮ้ยโอ้โหมันอยู่ตรงนี้โอ้โหชิบหายแล้วต้องมากันกันตรงนี้เลยตรงนี้ตรงนี้เลยนะ เอาไปเลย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  ปาปาตันปาตันโอ้ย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 เอาทีมหายไปไหนหมดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอื้อโอ้โหคาบ้านเลย เฮ้ยมันมากันอย่างนี้เลยแหละ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตัวมันบั๊กตัวมันบั๊กตัวมันมืดมืดโหสุดยอด ปาไปครับยืนในนี้นี่ได้หิวได้หิวเราหิวได้ เพื่อนรอด้วย โอเค เราไปเคลียร์ทางข้างหน้าดีกว่าครับต่อตอดมันไม่จะได้ไม่กล้ามาจะได้ไม่กล้ามา เฮ้ยนี่โอ้โหมันเลื้อยไปไหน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  โอ้สุดยอดได้คิว ได้คิว ไปแอบอะไรในนี้อือหือโคตรเนียนเลยนะเนียน reload ปาอือแจม ได้อย่างนั้น ยี่มันเปิด บี เค บี เปิด บี เค บี เหรอ บี เค บี เอื้อ นี่แล้วนี่เราถึงแล้ว เอ้ยเออ โดนก่อนตายด้วย อัพนี้สองเลยแล้วกัน เยี่ยม Victory โหตัวนี้ใช้ได้เนี่ย เริ่มเรียนเริ่มเรียนรู้แล้วฮะเริ่มเป็น ผมว่า damage ไปแปดหมื่นอะ heal ไปสองหมื่นแปดโอเคเป็นเกมที่หลากหลายนะครับมีฮีโร่เยอะแยะมากมายหลายล้านตัวเลยนะฮะที่ยังไม่ได้เล่นโอเคใครสนใจนะครับสามารถไปดาวน์โหลดกันได้ใน Steam นะครับอยากเล่นก็ไปสมัครกันไว้นะครับที่ ลิงก์ด้านล่างนี้เลยนะฮะโอเคขอบคุณทุกคนที่รับชมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ซี เค เอส เด เจอกันครับ
Stand tall for the beast of America. Lay down like a naked dead body. Keep it real for the people working overtime. They can't stay living off the government's dime. Stand tall for the people of America. Stand tall for the man next door. We are free in the land of America. We are going down like this. Come on now. Come on, people. Come on, people. Come on, people. Ha! Come on, people. Come on, people. Come on, people. Ha!